สวัสดีครับผมช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineering Tuner เช่นเคยครับผม วันนี้มารีวิวงานติดตั้งแก๊สกันครับ เป็น Toyota Vellfire นะครับ ANH20 นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 ครับ เครื่อง 2.4 หรือว่า 2AZ ของเรานั่นเองนะครับ เครื่อง ที่ ใช้กันมาอย่างแพร่หลายนะครับของ Toyota เป็นเครื่องประจำตระกูลเลยเขาได้เครื่อง AZ อันนี้เป็น 2AZ นะครับ 2,400 cc จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ 7 สปีด นะครับผมก็เป็นรถครอบครัว หรือไม่ก็รถผู้บริหารหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นรถที่น่าใช้มากๆรุ่นหนึ่งสำหรับผมก็ติดมือไว้เรียบร้อยแล้ว1คันแต่ผมเป็น Alphard นะครับ สำหรับรุ่นนี้ Alphard Vellfire มันจะ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นภายนอกนิดหน่อย เช่นแบบไฟหน้าไฟท้าย ส่วนรายละเอียดการใช้งานพื้นที่ด้านในต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ก็เหมาะจะเป็นรถครอบครัว นะครับ มากๆรุ่นหนึ่งมีประตูสไลด์มีห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 เครื่องอาจจะดูเล็กๆหน่อยนะครับสำหรับ ตัวรถไซส์แบบนี้ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับอืดอะไรมากมายก็ใช้งานได้ดี นะครับผมวันนี้ก็ ติดตั้งแก๊ส LPG กันเข้าไปเสริมความน่าใช้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ สำหรับคันนี้ใช้เป็นชุดแก๊สของKME นะครับ ชุด control เป็น KME NEVO Plus นะครับ ระบบจูนอัตโนมัติ พร้อมระบบ OBD2 นะครับผม เชื่อมต่อ OBD2 เรียบร้อย ฟังก์ชันครบถ้วนสำหรับระบบแก๊สในปัจจุบันนะครับ หัวฉีดที่ติดตั้งเข้าไปเป็น นี่หัวฉีด Hana นะครับเป็นหัวฉีด Hana Blue นะครับผมติดตั้งเข้าไปตรงท่อด้านหลังเครื่องก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ ดูไม่รกเนี่ย ครับผมส่วนหม้อต้ม คันนี้ใช้เป็นหม้อต้มของ AC นะครับหม้อต้ม AC Auto Gas เป็นรุ่นR01 Black นะครับ ก็รองรับแรงม้าเพียงพอสำหรับเครื่องยนต์ 2,400 cc คันนี้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยเก็บรายละเอียดเรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูถังกันนะครับ สำหรับพวก Alphard Vellfire ANH20 นะครับ ถังไซส์ที่ พอดีมากๆ คือถังไซส์ 54 ลิตรนะครับ ติดตั้งไว้แทนยางอะไหล่อยู่ใต้รถนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวเติมแก๊ส จะติดตั้งในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะ สูงขึ้นมานิดนึง มองจากด้านหลังไม่เห็นนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นที่สเกิร์ตหลังเรียบๆไม่ว้าวขึ้นแบบเนี้ย ถังมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ฮะมองไม่เห็นนะครับต้องก้มลงไปแบบ ลึกๆอย่างนี้เลยถึงจะเห็นแต่ถ้าขับตามหลังหรือว่าเดินผ่านเนี่ย ก็เรียกว่าไม่รู้ดีกว่าว่ารถคันนี้ติดแก๊ส ถังมันอยู่ที่สเกิร์ตนะครับวิธีดูง่ายๆถ้ารถเราเป็นสเกิร์ตแบบ เรียบ เรียบเรียบแบบแนวอย่างเงี้ย ไม่มีเว้าขึ้นไม่มีเว้าขึ้นมาตรงเนี้ย ฉีดแก๊สเข้าไปถังมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ก็ดีครับผมจะได้แบบบางคนไม่ชอบให้เห็นว่ามีถังแก๊สโผล่ออกมามันดู แปลกๆเนาะอย่างนี้ก็มองไม่เห็นเลย ก็แทบจะไม่รู้แหละว่ารถติดแก๊สนะครับเก็บรายละเอียดเรียบร้อยสวยงามนะครับสำหรับตัว Vellfire ANS 20 เครื่อง 2.4 คันนี้ก็ จบ การรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ